ก็ วันนี้ก็ได้รับ ภารกิจ ได้รับการมอบหมายหน้าที่จากท่าน ซี อี โอ คุณธานัทหรือพี่บิ๊ก ให้ผมมาทำหน้าที่ในการพูดคุยเรื่อง มหัศจรรย์แห่งผลิตภัณฑ์ของ BCK และเดี๋ยวมันจะมหัศจรรย์ยังไง ก็ให้ท่านจำไว้ว่า ผมจะบรรยายอยู่สามตัว คือ Detox Melo Detox แล้วก็ไลซีน่า แล้วก็มารีน่า ส่วนอีกสองตัว คือโดโดกับ กาแฟ ท่านต้องค้นหาจากข้อมูลจากเอกสารเอาเองนะฮะ ผม ผมเคย เข้าสู่วงการ เอ็ม แอล เอ็ม วันนี้ขอเปิดใจคุยกันแบบชัดๆกันเลยนะฮะ ผมเข้ามาตั้งแต่ เอ็ม เอ ยุคแรกๆ ก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด มีลุกมีล้มมีลุกมีล้ม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็น สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า เอ็ม แอล เอ็ม หรือว่าการขายทั่วไปก็ตาม จะพูดอยู่ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งที่เป็นข้อห้าม หรือเป็นเงื่อนไขที่ไม่ควรกระทำ จะไม่มีใครพูด ผมเป็นคนขายประกันชีวิต ผมเป็นคนขายประกันภัย และผมก็เที่ยวต่างประเทศมาเป็นสิบปีทุกปี นะ เวลานักขายทั่วไป เขาก็จะปิดเงื่อนไขที่มันปฏิเสธ อันนี้แหละอันตรายของนักขายนะ จำไว้ดีๆนะครับ ผมหกสิบห้าแล้ว ผมวันนี้ยินดีที่จะถ่ายทอดวิทยุสู่ความสำเร็จให้กับน้องๆทุกคน เพื่อก้าวต่อไปในอนาคตอันมั่นคงและมั่งคั่ง วันนี้ขอให้ท่านยึดมั่น BCK เถอะ พี่บิ๊ก ต่อสู้กับ อุปสรรคปัญหาของ ขายตรงมาชนิดล้มลุกคลุกคลาน และวันนี้ที่ BCK พี่บิ๊กกับผม ขับรถกันหามรุ่งหามค่ำตั้งแต่ตอนต้นๆหลายคนก็จะทราบ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมกับพี่บิ๊กสำคัญนะฮะ ทุกคนเนี่ยคือผู้ที่ช่วยกันทำให้ BCK มีวันนี้ขึ้นมา วันนี้เป็นวันแรกที่จะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของ BCK ที่จะเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนทั้งหมด ผมยืนยันว่าใครจะเป็นยักษ์ใหญ่ของ เอ็ม แอล เอ็ม มาเท่าไหร่ก็ตาม ท่านอย่ากังวล เขามีในสิ่งที่เราไม่มี แต่เราก็มีในสิ่งที่เขาไม่มี และสิ่งที่เรามีผมยืนยันว่าเขาทำตามเราไม่ได้ และเรามีในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดใจคุยกัน เปิดใจคุยกันก็คือว่า ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนขายประกัน ผมจะไม่เคยง้อคนซื้อ แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะถูกปฏิเสธมันเป็นอย่างนี้นะ สำคัญที่สุดของการขายคุณอย่ากลัวว่าเขาจะไม่ซื้อ เงื่อนไขที่มัน ไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้ แต่ท่านบอกว่าไม่ได้หรือท่านไม่บอก ผลสุดท้ายปัญหาเกิดท่านแพ้ภัยตัวเองทันที และทีนี้สำคัญที่สุดคืออะไร ขายนะ สุดยอดของการขายก็คือบริการหลังขาย เพราะฉะนั้นนโยบายที่ชัดเจนของ ซี อี โอ พี่บิ๊ก หมอเลาะและก็ผมคุยกันชัดเจนว่าเราต้องมีบริการหลังขาย เพราะฉะนั้น ขายต้องมีบริการหลังขาย ผมยกตัวอย่าง ผมขายประกันเนี่ยผมไม่เคยง้อผู้ซื้อ และสถิติผมไม่เคยตก ผู้ซื้อ ได้รับความประทับใจบริการหลังขาย ท่านอย่าปฏิเสธปัญหาที่เขาเกิด อย่าปฏิเสธปัญหาที่เขาเกิด ปัญหาที่เขาเกิดเฉพาะ BCK ถามผม หมอเลาะและก็อาจารย์สมพร เรายินดีที่จะรับผิดชอบและแก้ปัญหาเหล่านั้น ด้วยความมุ่งมั่นและเต็มใจ นะห้ามปฏิเสธ เราถึงมีนโยบายว่ามี BCK Healthy Center แต่ก่อนหน้านี้ที่เราต้องยุติบทบาทตรงนั้นลงไปเราจะมาเริ่มต้นไหน เพราะมันมี ขออนุญาตใช้คำพูดที่มันอาจจะไม่ไพเราะ ทั้ง อี แอบ ทั้งกาฝาก ทั้งตัวก่อกวน แล้วก็ทั้งผิดเงื่อนไข เพราะ BCK Healthy Center จะมีไว้สำหรับให้ผู้นำถามเข้าไปในเรื่องของสุขภาพและวิธีการใช้ และ หลังใช้และเกิดปัญหาอะไร วันนี้ทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ ส่วนใหญ่ เอ็ม เอ็ม ขึ้นมาถึงก็จะคุยผลิตภัณฑ์อย่างเดียว ไม่สนใจเรื่องอื่น อันนี้แหละอันตราย วันนี้ท่านพยายามจำผมให้ดี แล้วท่านจะเห็นของฟรีที่ดีที่สุดในโลกอยู่วันนี้ที่สามกกับเจ็ดอ แล้วสามกกับเจ็ดอจะไปเชื่อมโยงกับ ผลิตภัณฑ์ของ BCK ตั้งแต่ ดีท็อก ไลซีน่าและก็มารีน่าได้ยังไง ผมยืนยันว่าเชื่อมโยงและท่านนำไปใช้เถอะ ท่านจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตที่ไม่ต้องเปลี่ยนค่ายอีกต่อไป ก็ มายืนยันการันตีกับ พี่น้องชาว BCK ณ ดินแดนของพญารัศดานุประดิษฐ์ ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีคุณูปการต่อ คนประเทศไทยอย่างมหาศาล ท่านเป็นคนใช้ไม้เท้าตามประวัตินะฮะ ไปที่มาเลเซีย แต่เพื่อคนไทย ท่านเอาไม้เท้าเนี่ยมีรูอยู่ อันนี้เล่านอกเรื่องไปก่อน ท่านก็เห็นไอ้ลูกยางเนี่ยมันหล่นท่านก็ทิ่มทิ่มทิ่มแล้วลูกยางนี่มันก็ขึ้นมาบนไม้เท้าแล้วท่านก็เอามาเพาะพันธุ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันเกิดจากจุดที่เล็กที่สุด และเดี๋ยวท่านจะได้ดูต่อไปเพราะฉะนั้น BCK วันนี้ผมขอเปิดใจคุย ด้วยหัวใจ ผมเห็นทุกคน ต่อสู้กับ BCK ตั้งแต่มันยังไม่มีเลือดเนื้อเชื่อใครขึ้นมาให้เห็น ไม่มีไม่มี พี่บิ๊กไปบวช ผมยืนหยัด ยืนหยัดต่อสู้ น้องมน น้องที พี่พวงเพนแล้วก็ น้องเดชแล้วหลายๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ท่านสู้ให้กับ BCK ทั้งทั้งที่ยังไม่มีกล่องยังไม่มีอย.ยังไม่มีความยิ่งใหญ่อะไรที่เปิดตัวให้มันอลังการ ท่านคือบุคคลสำคัญที่สุดขอเสียงปรบมือให้กับตัวท่านเองเถอะครับ ผมเป็นเพียงจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่จะมาช่วยต่อแล้วก็เติมเต็มจากเจ้าของโรงงานหุ้นส่วนผู้บริหารพี่บิ๊กน้องซี แล้วก็หมอเลาะแล้วก็ผมแล้วก็สำคัญที่สุดคือ ถ้าไม่มีนักขายอย่างท่าน BCK เกิดไม่ได้อันนี้ขอพูดด้วยความจริงใจนะฮะแต่ จะเล่าให้ท่านฟังว่า เราผู้บริหาร พร้อมแล้ว ที่จะเป็นผู้นำพานาวาลำนี้ออกสู่ โลกกว้าง วันนี้มีการถ่ายทำ วิดีโอ แล้วคลิปวิดีโอของการบรรยายวันนี้ จะลง YouTube แล้วหลังจากนั้น ลูกสาวผมที่จบปริญญาโทจากมหาลัยปักกิ่ง พูดจีนก็เป็นจีนพูดอังกฤษก็เป็นอังกฤษ ยืนยันว่าทั้ง accent ทั้งเรื่องของทักษะด้านภาษาหรือไวยากรณ์ถูกต้องหมดจะให้ท่านนำไปเป็นคู่มือเครื่องมือในการที่จะ go to เอ อี ซี อย่างมืออาชีพท่านไม่ต้องห่วงว่าที่นี่เล็กเล็ก แต่ขับด้วยคุณภาพและความยิ่งใหญ่